สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนบอนไซปองสายห้าสุพรรณบุรีนะครับ กิจวัตรประจำวันในช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยนะครับที่ของคนเล่นบอนไซทั่วๆไปเนี่ยช่วงเช้านะครับบางทีก็จะรดน้ำกันนะฮะการรดน้ำบอนไซเนี่ยเรารดได้ทั้งช่วงเช้าหรือเย็น ช่วงใดก็ได้นะครับแต่ที่สวนผมเนี่ย จะรดกันช่วงเช้าในกรณีที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ซึ่งแดดร้อนจัดนะฮะก็รดช่วงเช้าให้ชุ่มๆนะครับแล้วก็ลองดูตอนเย็นอีกทีหนึ่งเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนเมษายนนะฮะถ้าเย็นดูแห้งดินแห้งเกินไปหรือใบไม้ออกอาการใบสลด หรือเหี่ยวเราก็รดน้ำเพิ่มในช่วงเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ บางครั้งเรารดไปเนี่ย ถ้าช่วงเช้าพอนะครับบางวันอากาศมันสลัวนะฮะแดดช่วงนี้ ปีนี้หน้าร้อนดีอย่างหนึ่งนะครับมีฝนนะฮะบางวันก็แดดสลัวสลัวก็ทำให้ รดครั้งเดียวก็เพียงพอนะครับ กิจวัตรประจำวันของผมก็คือตอนเช้ารดน้ำครับ ตอนเย็นก็มาตัดแต่งต้นไม้นะฮะ ก็ ชุดนี้เป็นชุดที่ นำมาจากสาย5ครับมาโชว์ตอนงาน Bonsai City ที่สุพรรณนะครับแล้วก็ที่สุพรรณเนี่ยน้ำดีมากนะครับก็เลยไม่อยากยกกลับนะฮะแล้วก็ตั้งโชว์ไว้ดูที่นี่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเพมหน้านะฮะก็ต้อง ตัดแต่งนะครับคือกิจวัตร ของ bonsai เนี่ยทุกต้นนะครับ bonsai เนี่ยจะมีการเจริญเติบโตนะครับเราจึงจำเป็นต้องมีการตัดแต่ง ในกรณีที่ไม้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือไม้ที่กำลังสร้างนะครับ บางครั้งไม้ที่เรากำลังสร้างก็จำเป็นต้อง เข้าลวด นะฮะลวดเขาจะอมนะครับหรือแตกรายละเอียดมาใหม่นะฮะเราก็มา ตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับชุดนี้เป็นชุดม่วงเจริญนะครับต้นเล็กๆนะครับ นี่ เป็นม่วงเจริญตัวใบแคะนะครับชุดนี้ถ้าเราตัดเนี่ยก็ลงกระถางได้เลยเป็นไม้จบได้เลยนะครับ ฟอร์มก็จะออกดูเป็นแนวธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีตัวใบกลางนะครับ ชุดนี้บางส่วนเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมา จัดใส่กระถาง เป็นไม้เล็กๆนะครับไว้สำหรับ มือใหม่หรือเอาไปตั้งในสวนให้ดูสวยงามนะครับ ม่วงเจริญจะมีข้อดีคือ เป็นไม้ที่อดทนนะครับแล้วก็ ดอกหอมดอกออกทั้งปีดอกสีม่วงนะครับแล้วก็ดอกดกนะครับอันนี้เป็น ลักษณะเด่นของต้นม่วงเจริญนะครับในกรณีไม้ที่เรากำลังสร้างนะครับอย่างต้นนี้กำลังสร้างอยู่เป็น ตะโกหนูนะฮะตะโกหนูตัว ใบดำมันนะครับต้นนี้ผมได้โครงสร้างมาจากขอนแก่นเคยทำ คลิปให้ดูนะครับตอนนี้ โตดีมากเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ เข้าลวดไว้เมื่อสักประมาณ เดือนที่แล้วนะครับช่วง เดือนต้นเดือนมีนานะฮะเท่าที่ผมสังเกตนะครับตะโกหนูเนี่ยช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเจริญเติบโตได้ดีหลังจากหมดหนาวมานะครับ ก็เขาจะแทงใบอ่อนนะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับไม้เจริญเติบโตดีไม่ดีดูที่ใบอ่อนนะครับ อันนี้ใบอ่อนเขาแทงออกมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ลวดเนี่ยบางส่วนอมแล้วนะฮะก็ ผมก็ใช้เวลาช่วงเย็นๆเช้าๆนะครับมา เข้าลวดแกะลวดออกหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าต้นไหนต้องการทำเยอะๆก็จะยกเข้าไปทำในตอนกลางวันในร่มนะฮะส่วนกิจวัตรประจำวันทุกเย็นเนี่ยก็จะมาเดินเช็คดูต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตะโกหนู อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ เคยทำคลิปไว้ด้านบนเนี่ยตอนยอด เอาไปปลูกแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นที่ อยู่ด้านล่างนะครับก็เอามาทำเป็นโครงสร้าง bonsai นะครับก็ลวดอมแล้วนะฮะอันนี้ เข้าลวดไว้ งาน bonsai นะครับคือต้องมีตลอดนะครับไม่ว่าต้นไม้นั้นจะอยู่ในช่วงไหนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสร้างนะครับช่วงที่กำลังสร้างก็ต้องจำเป็นต้องมาดูแลเช่นกันนะครับต้องมาตัดแต่งนะฮะซึ่งต้นนี้จำเป็นต้องยกเข้าไปทำแล้วเพราะว่าลวดอมแล้ว นะฮะเดี๋ยวผมจะ ถ้ามีเวลานะฮะก็จะทำคลิปไว้ให้นะครับว่า เราเข้าลวดคัดกิ่งกันอย่างไรนะครับต่อยอดกันอย่างไรช่วงนี้ ต้นนี้ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนนะฮะจะโทรมไปพักหนึ่งนะครับ โทรมมากเลยนะครับ แล้วก็ พอช่วงหนาว ก็พักตัวไปนะครับเพิ่งมาฟื้นตัวเมื่อประมาณเดือนกุมภานะฮะ พอฟื้นตัวมาก็กิ่งพุ่งเร็วมากเลยนะครับแตกใบอ่อนอะไรมาเยอะแยะ นะต้องทำแล้วนะครับส่วนที่ขึ้นตามต้นพวกนี้เราก็จำเป็นต้องตัดทิ้งนะครับ การที่จะดูว่าตะโกหนูต้นแท้หรือไม่แท้ก็ดูที่โคนได้นะครับถ้าโคนเขาแตกใบเล็กๆมาแบบนี้ก็ไม่ได้มาจากการเสียบนะครับเป็นต้นแท้ๆนะฮะต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ต้นด้านบนน่ะตอนลงดินไปแล้ว นะครับตอนทำคลิปเอาไว้นะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นต้นที่ทำคลิปไว้เช่นกันนะครับ2ต้นนะฮะ ตอนตะโกไว้ ต้นนี้ในช่วงพฤศจิกาเหมือนกันนะครับช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาต้นนี้ทำท่าเหมือน ไม่โตเลยนะครับแล้วก็ ยอดหักนะครับยอดเกิดอุบัติเหตุและหัก แล้วเพิ่งแตกมาใหม่ก็มาตั้งยอดใหม่นะครับ อันนี้ก็ ทีแรกนึกว่าจะแย่แล้วนะครับเพราะว่ายอดมันหักไปนะครับ ตอนนี้แตกมาแล้วเริ่มแข็งแรงสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ใบอ่อนแตกมาแล้วนะครับตะโกหนูบางครั้งเนี่ยเขาจะ ทิ้งใบทั้งต้นเลยนะครับเป็น บางครั้งถ้าเราไม่คุ้นเคยกับเขาเนี่ยเราก็จะตกใจเลยนะครับว่า โอ้ใบทิ้งทั้งต้นเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ ต้นนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะฮะแล้วก็ด้านบนเคยทำคลิปไว้ตอนยอดด้านบนเอาไปปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าไอ้สองต้นที่ตอนยอดของเขาเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างต้นนี้ก็เป็นต้น ด้านยอดนะฮะของต้นเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ดูนะฮะผมก็ตอนพอเราตอนเลี้ยงแข็งแรงแล้วผมก็นำมาลงดินเลยนะลงดินนี่ผมวาง นะฮะเวลาปลูก ผมก็วางเลยแล้วก็ใช้ดินกลบนะครับจะสังเกตเห็นเป็นเนินขึ้นมานะฮะใช้ดินกลบเลยนะครับต้นนี้ ก็เป็นยอดด้านบนก็ฟื้นสมบูรณ์ดีแล้วนะครับในอนาคตเราก็ จะเลี้ยงเป็นไม้สนามไปหรืออาจจะตอนกิ่งได้อีกนะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่ง นะครับของ ต้นเมื่อสักครู่นะครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ตอนแล้วก็ลงดินไว้นะครับการลงดิน ผมวางไว้กับพื้นดินธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เอา ดินกลบโคนไว้มันก็จะเป็นเนินขึ้นมานะครับเมื่อเราจะขุดขึ้นหรืออะไรเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ต้นไม้เป็นเนินก็ดู ดีดูมีสง่าดีนะครับ แล้วต้นนี้มียอดอยู่ยอดหนึ่งนะครับทำท่าเหมือนจะด่าง นะฮะ ทำท่าเหมือนจะได้ใบด่างนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปนะฮะ นี้ต้องรอดูกันไปถ้าเป็นใบด่างก็ อนาคตก็ อาจจะขยายพันธุ์ด้วยการเสียบ นะฮะเสียบยอดต่อไปนะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับเพราะว่าการด่างของต้นไม้เนี่ย ตัวนี้มันด่างขาวทั้งใบอันนี้ค่อนข้างที่จะ อ่อนแอนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนแอ นะไม่มีเขียวแซมอาจจะกลับได้นี่เริ่มมีอาการใบไหม้นิดๆแต่ก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่า ไม้ใบด่างก็มาจากการกลายพันธุ์มาจากไม้อ่อนแอหรือไม้เป็นโรคนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นด้านบนของต้น ตะโกเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นำไปทำ bonsai แล้วนะครับพวกนี้เราก็ในอนาคตอีกเช่นกันนะครับถ้าต้นล่างเราใหญ่พอ หรือโครงสร้างเราดีมีฐานรากรอบอะไรพวกนี้นะครับเมื่อเราคุยดูเราก็อาจจะตอนข้างบนได้อีกนะครับ ตอนข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อเอาข้างบนเนี่ย มาปลูกลงดินแล้วเอาด้านล่างเนี่ยไปทำ bonsai นะครับเพราะฉะนั้นการทำ bonsai นะครับบางครั้งเนี่ย ถ้าเรามีต้นเราก็ใช้วิธีการขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ของ ต้นแม่พันธุ์เนี่ยขยายไปเรื่อยๆนะครับหรือต้นพวกนี้เราก็สามารถตอนกิ่ง นะครับแล้วก็นำไปลงดินขยายพันธุ์ได้อีกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ การทำ bonsai ด้วยการ กิ่งตอนและนำไปลงดินเนี่ยเป็นที่นิยมในบ้านเรานะครับ ก็นำไปลงดินแล้วสามารถจัดรากได้ทำ เป็นทรงต่างๆได้นะครับดู ดูโครงสร้างตอนเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการไม้โคนคู่นะครับ ต้นนี้ขึ้นเป็นต้นคู่กันเราก็อาจจะตอนตรงนี้นะครับตอนบริเวณนี้เราก็จะได้ไม้โคนคู่นะครับ ถ้าขึ้นมา หลายๆลำแบบนี้ก็อาจจะตอนด้านบริเวณนี้ก็จะได้เป็นไม้ทรงกลุ่มกอหรือไม้สามลำนะฮะอันนี้ก็ พอเราตอนแล้วก็นำไปลงดินหรือทำเป็นไม้จิ๋วก็ได้นะครับตามขนาดเท่าที่เราต้องการครับเมื่อเราไปลงดินเราก็จะเลี้ยงให้ได้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อขนาดใหญ่เท่าที่เราต้องการเราก็สามารถขุดมาทำ bonsai ได้นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการทำ bonsai ไม่ใช่เฉพาะตะโกนะครับต้นอะไรก็ได้นะครับ ไม้ทุกพันธุ์นะครับโมกโพไซไกพวกนี้เป็นกิ่งตอนและนำมาลงดิน นะครับช่วงที่ลงดินหรือปลูกในกระถางใหญ่เราก็สามารถ จัดรากนะครับจัดรากทำเป็นทรงต้นหรือนำมาเกาะหินได้อีกอันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการเลี้ยง bonsai ต่างๆโดยที่ บางครั้งเนี่ยเรามีแค่แม่พันธุ์เราก็ไม่จำเป็นต้องหาซื้อนะครับเราก็ขยายพันธุ์เพิ่มนะครับโดยหาแม่พันธุ์มาแล้วก็ นำมาเลี้ยงได้ในกรณีที่พื้นที่เราน้อยก็เลี้ยงในกระถางได้นะครับเลี้ยงในกระถางตอนแล้วก็ จัดรากเลี้ยงในกระถางเล็กๆเราก็เลี้ยงไซส์เล็กในกรณีพื้นที่เราจำกัดถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆก็อาจจะตอนแล้วก็ลงดินเอาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์หรือ จำหน่ายได้ต่อไปในอนาคตอันนี้ก็เป็น วิธีการเลี้ยง bonsai นะครับที่มีแม่พันธุ์แล้วสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับอันนี้เป็นแนวความคิดต่างๆนะครับในการทำ bonsai ครับ ต้นนี้เป็นต้นมะขามอีกต้นหนึ่งนะครับที่มันเป็นกลุ่มกอ14ลำอันนี้ผมเคยทำคลิปเอาไว้ ช่วงนี้ผมเลี้ยงกิ่งไว้แล้วก็กิ่งใหญ่ได้ที่แล้วนะครับก็จะตัดเบรกได้แล้วนะฮะตัดเบรกเพื่อเลี้ยงรายละเอียดด้านในได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ต้องยกทำนะครับเพราะต้นนี้คงใช้เวลานานพอสมควรนะโครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ เหมือนไม่มีอะไรนะแต่ผมชอบต้นนี้นะครับเพราะว่าเลี้ยง bonsai มานานนะครับเพิ่งเจอโครงสร้าง ขึ้นมา เบียดกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีต้นเมนต้นเล็ก กระจายสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมถูกใจต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำคลิปต่อๆไปนะครับให้ติดตามกันนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะว่า จะจบออกมาอย่างไรนะครับมี เพื่อนๆหลายท่านนะถามมาว่าถ้าเริ่มเล่น bonsai เนี่ย ใหม่ๆเนี่ยควรเริ่มจากพันไม้อะไรดีนะครับผมก็แนะนำไปว่าเลี้ยงไม้ thai ๆก่อนเพราะไม้ thai ๆเนี่ยลักษณะ ภูมิอากาศหรือการเลี้ยงดูต่างๆเนี่ยมันชินกับประเทศไทยมันจะดูเลี้ยงดูได้ง่ายนะครับ ที่ผมแนะนำหลักๆเลยก็คือไทรนะครับต้นนี้จะเป็นต้นไทรใบกลมนะฮะไทรมีหลายชนิดนะครับบ้านเรามีไทรใบแก้วไทรใบกลมไทรใบเม็ดกล้วยจี้ไทรจีนไทรไทเกอร์มีเยอะนะฮะหลายตัวนะครับไทรทุกชนิดเนี่ยสามารถนำมาทำ bonsai ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไทรใบกลมเสน่ห์ของไทรใบกลมเขาเนี่ยเขาจะมีลูกเขาจะติดลูกด้วยนะครับ แล้วก็ลูกเขาเนี่ยพอ อายุเยอะๆนะครับเขาตอนแก่ลูกเขาก็จะแดงนะฮะแล้วก็คล้ายๆแอปเปิลย่อส่วนเลยนะครับและไทรใบกลมมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นพันไม้ที่โตช้านะครับโตค่อนข้างช้าคือการตัดแต่งทีนึงเนี่ยอยู่ได้ไปหลายเดือนเลยนะครับ แล้วอดทนไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลงนะครับในกรณีของไทรเนี่ยโรคแมลงจะน้อยนะฮะ ทุกชนิดเลยนะครับผมว่าไทรเนี่ยเป็นไม้ที่น่าเลี้ยงนะครับเพราะว่า เมื่อเขาจบแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างนิ่งนะฮะนิ่งในที่นี้ หมายความว่าเขาไม่ค่อย แตกกิ่งกระโดงแตกอะไรออกมานะฮะเราสามารถคุมทรงได้ง่ายนะครับแทบทุกชนิดเลยไทรไทเกอร์ไทรจีนพวกนี้นะครับ ก็คุมทรงตัดไว้แล้วก็คุมทรงง่ายนะครับแล้วก็ เลี้ยงง่าย นะฮะอดทนด้วยนะครับโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับก็เป็นพันไม้ที่แนะนำเลยนะครับไม่ว่า มือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นนะครับก็แนะนำเลยนะครับว่าลองหาไทรมาเลี้ยงดูสักต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ความนิยมของไทรเนี่ยก็ค่อนข้างหายไปนะครับแต่ถ้าลองหาไทรมาเลี้ยงดูนะครับ จะเห็นเสน่ห์ของเขานะครับว่าเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวอดทนนะครับเป็นไม้ที่ไม่เรื่องมากนะครับบางครั้งลืมรดน้ำ 4-5 วันเขาก็ยังพออยู่ได้ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นพันไม้ชนิดหนึ่งที่ แนะนำให้มือใหม่ถ้าเราจะลองเลี้ยง แล้วอยาก ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆนะครับก็ลองหาไทรหรือโพหรือต้นไกลนะครับมาลองเลี้ยงดูพวกนี้จะเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายครับนี่เป็นหูกระจง จัดสวนป่านะครับเคยทำคลิปเอาไว้เช่นกันนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เขาแตกใบอ่อนแล้วก็ติดดอกนะครับน่ารักดีนะครับหูกระจง ซึ่งหูกระจงแคะเนี่ย ป่าเนี้ยเป็นป่าแรกที่ผมจัดป่า หูกระจงนะครับปกติผมจะเคยจัดด้วยโมกด้วยมะสัง นะครับด้วยตะโกมะนาวเทศอะไรพวกนี้ลองใช้ หูกระจงแคะมาจัดป่าผมกลับดูมีเสน่ห์นะฮะแล้วก็ ดูเหมือนเป็นป่าจริงๆนะครับ ด้วย สเกลใบของเขาใบเล็กนะครับแล้วก็ลำต้นอันนี้ผมใช้ลวดดัดตั้งแต่ เล็กๆนะฮะให้ต้นตรงนะครับแล้วก็คะขนาดกันแล้วนำมาปลูก นะฮะก็ หาวัตถุดิบได้นะครับมีขายตามร้านไม้ประดับทั่วๆไปแต่จำเป็นต้องมาเลี้ยงให้ได้ขนาดก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาจากร้านไม้ประดับเนี่ยต้นมันจะเท่าๆกันนะครับก็มาเลี้ยงให้มันมีความแตกต่างกันแล้วก็นำมาจัดป่า ก็ดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ พอจัดป่านี้ไปเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าอยากจัดอีกเพราะว่า จัดแล้วมีความรู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวครับต้นนี้เป็นต้น ตะโกหนูตัวใบกลมนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี้ยก่อนถ่ายคลิปผมกำลังตัดแต่งอยู่นะฮะ เป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่ ผมชอบเป็น กรณีพิเศษนะครับด้วยความที่เขาเป็น ตะโกหนูแล้วก็ทรงเขาขึ้นมาเนี่ยบิดอยู่หลายช่วงเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ กิ่งตอนที่ลงดินเอาไว้หลายปีมากนะครับแต่ว่าผมได้โครงสร้าง มาจาก ที่อื่นนะฮะซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฐานรากเขาค่อนข้างดีนะฮะตอนนี้เหลือยอดอีกนิดหน่อย นะแล้วก็เป็นไซส์ไม้ที่ ผมว่า ไซส์กลางๆกำลังดีนะครับที่ดูแลง่ายนะครับ อันนี้เป็นตะโกหนู ซึ่งผมลงกระถาง จริงเอาไว้แล้วด้วยนะครับ กำลังตัดแต่งนะฮะตัดแต่งอยู่ ก็อีกไม่นานนะฮะอีกไม่นานก็จะ สมบูรณ์แบบนะครับนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของผมนะครับที่เช้ามาก็ทำต้นไม้ เย็นมาก็ทำต้นไม้ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับส่วนการเลี้ยงดูเนี่ยนะครับ bonsai เนี่ยจำเป็นต้องดูแลตลอดเวลาอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรดน้ำนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่นะครับก็จำเป็นต้องรดน้ำเหมือนกันก็อาจจะให้คนอื่นดูแลให้หรือถ้าเป็นต้นเล็กๆเราก็อาจจะใช้ การแช่น้ำอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับซึ่ง พวกนี้ เราเลี้ยงไปเนี่ยเราจะหาวิธีการของเราได้เองนะครับแล้วส่วนการให้ปุ๋ยให้ยาพวกนี้นะครับ สวนของผมเนี่ยไม่ค่อยให้ยาฆ่าแมลงนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับส่วนยาฆ่าเชื้อราก็จะใช้พวกไตรโคเดอร์มา หรือใช้ ถ้ากรณีระบาดเราก็อาจจะใช้ยา เคมีนะครับซึ่งผมจะไม่ค่อยใช้นะครับส่วนการให้ปุ๋ยเนี่ยผมให้ปุ๋ยละลายช้านะครับ แล้วก็ดูอาการของต้นไม้นะครับเป็นต้นๆนะครับแต่ละต้นเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับการเลี้ยงดูการรดน้ำการ ตัดแต่งดูแลอะไรเนี่ยต้องทำเหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะแต่ระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงต้นไม้เนี่ยอยู่ที่เราฝึกความสังเกตด้วยนะครับพอเราเลี้ยงไปนานๆเนี่ย มันจะออกมาเองโดยอัตโนมัตินะครับเราจะรู้เองว่าต้นนี้ถึงเวลาตัดแต่งแล้วต้นนี้เป็นอะไรอาการของโรคเป็นอย่างไรนะครับ พวกนี้มันจะฝึกเราให้เราเป็นช่างสังเกตนะครับอันนี้เป็นประโยชน์ที่ได้จาก bonsai นะครับผลพลอยได้จากการเล่น bonsai อีกอย่างหนึ่งก็คือ มิตรภาพฮะ เราจะมีเพื่อนเยอะนะครับเพื่อนมาเยี่ยมชมเราพูดคุยกันในเฟซหรือมาที่สวนหรือไปตามงานประกวดและเจอกันนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมได้รับจาก bonsai นะครับคือได้มิตรภาพแทบจะทุกภาคในประเทศไทยเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากมาเยี่ยมชมสวนนะครับก็ search Google ได้นะครับ ใน Google Map Bonsai Station เขาจะเขียนว่า Bonsai Station 2 สาขาสุพรรณบุรีมาเยี่ยมชมได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาทำธุรกิจกันเรามาพูดคุยทำความรู้จักกันก็ดีใจแล้วนะครับการเล่น bonsai นะครับเพื่อนเยอะนะครับแล้วสิ่งที่ผมได้จาก bonsai อย่างหนึ่งฮะ ฝากไว้ท้ายคลิปเลยครับ การเล่น bonsai ผมไม่มีวันเกษียณฮะเพราะว่าผมจะมีเพื่อนเรื่อยๆมีงานให้ทำเรื่อยๆนะครับแล้วจะทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีใจที่อยากจะตื่นขึ้นมาทำ bonsai ทุกวันจะมีความหมายครับ สวัสดีครับ